Under the Sea อีกแล้วเหรอ
อันนี้กลางห้างเลย นะ
Under the Sea เหรอ Under the Sea หน่อยสิ
Under the Sea
ทำไมทุกคน request
มันติดใจเอาวันนี้นุนิวมาร่วมกับ
<chuckles> อ่ะโอ้ย
Guess เนาะมาร่วมยินดีกับ
ครับ
Guess เป็นไงบ้างลูก
ใช่ครับวันนี้มางาน The Launching of Guess Flagship Store นะครับเป็นงานแบบว่าเปิดช็อปใหม่ที่ Central World เลยครับใจกลางเมือง แล้วก็วันนี้มี Guest Girl ท่านใหม่ด้วยใช่
เออ
พี่ชมพู่อารยาครับ
สวยไหม
สวยมากเลยครับ แล้ววันนี้แบบเมื่อกี้นั่งดูแฟชั่นแฟชั่นโชว์ในงานเพลินมาก พี่ซิลวี่ก็มาร้องเพลงด้วยครับ
เออผูกพันยังไงบ้างกับแบรนด์นี้
โหแบรนด์นี้ก็จริงๆรู้จักมานานมากๆแล้วครับ เคยซื้อกระเป๋าให้ให้คุณแม่ด้วยครับแบรนด์ Guess ใช่
เก๋ ว่าอ่ะบอกแฟนๆหน่อยว่านี่ช็อปใหม่เขาเก๋มามาเยี่ยมมาชมกันได้
ใช่ครับฝากแฟนๆนะครับมาเดินช้อปปิ้งกันที่ช็อป Guess ได้เลยนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับเปิดใหม่สวยมากแล้วก็มี item แบบเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋าทั้งผู้หญิงผู้ชายมีมีนาฬิกาด้วยครับรองเท้าด้วย
ก็เรียกว่า
ล่าล่าสุด Under the
เป็นสายเปย์คนหนึ่ง
สายเปย์คนหนึ่ง Under the Sea ก็ไม่จบแถมไปประกาศสักดาว่าช่วงนี้ยุ่งยุ่ง
อ๋อ อันเดอ ใช่ช่วงนี้ยุ่งๆ <chuckles> ช่วงนี้ยุ่งๆแล้วก็แบบพยายามเข้าไปดู
<laughs>
TikTok อยู่นะครับว่าเขาไลฟ์หรือเปล่าแต่ว่าเข้าไปไม่เคยตรงจังหวะที่เขาไลฟ์เลยครับบางทีไม่บางทีก็แบบเข้าไปแล้วเขาก็วันนั้นไม่ได้เป็น เอ็น พี ซี ก็เลยอดเลยอดแกล้งเลย
เราต้องเราวอนวอนขนาดไหนถึงแบบว่าอยากเข้าไปดูเอ็น
วอนขนาดไหนเออก็เข้าไปดูทุกคืน <laughs> แอบแวบเข้าไปดูทุกคืนแต่ว่าไม่เคยตรงเลยครับ
<laughs> เออ ชีวิตมันเครียดหรือไงลูกช่วงนี้
ชีวิต <laughs> ชีวิตมันแบบว่าต้องการอะไรผ่อนคลายผ่อนคลายตลกตลก
<laughs>
ครับ
ที่ไม่ตรงเพราะว่าเราไม่มีเวลาช่วงกลางคืนอย่างเดียวเหรอ
เออบางทีเขาแบบเขามาไม่ตรงเวลาครับ
อ่า
อ๋อผิดที่เขา
ใช่ผิดที่เขาเลยบางทีเขาก็มาแบบดึกมากบางทีก็มาแบบช่วงเช้าบางทีก็ช่วงไหนไม่รู้ครับเราแบบส่วนใหญ่จะว่างช่วงสามสี่ห้าทุ่มแต่บางทีเขามาดึกกว่านั้นหรือไม่ก็เร็วกว่านั้นเงี้ยแล้วก็ไม่ว่าง
ไม่ในฐานะในฐานะที่เราแบบเปย์เขาเยอะได้ไปนัดแนะกับเขาไหมว่าช่วยมาช่วงให้ตรงกับหนูหน่อยอย่างนี้
ไม่ได้ <chuckles> ไม่ได้นัดเลยครับไม่ไม่กล้าคุยกับเขา
<laughs> โอ้ เพราะไหนๆเราก็มีสิทธิ์นะเพราะเราเปย์ไปเยอะมาก
หรอมีสิทธิ์สั่งให้มาไลฟ์ตอนช่วง
อ่ะลองบอกเขาดูว่าว่างตอนไหนเนี่ยลองดูดิ
เออ
อ๋อ ก็ถ้าพี่พิมพ์ว่างนะครับมาไลฟ์เวลาที่นุนิวว่างก็จะดีมากเลยครับ
<laughs>
นี่สรุปยอดเปย์เราถึงล้านยังคะเนี่ย
ยังไงถึงหรือเปล่า
<laughs> ผมเก็บเงินไว้ซื้อบ้านดีกว่าไหม <laughs> โอ้โห
<laughs> อ้าว แล้วที่เปย์เขาในนั้นน่ะ
แต่ว่าที่ไปไปทั้งหมดมันเรียกว่าก็แลกๆกันนะครับ
อ๋อ
ก็
อย่าหลุดโป๊ะนะ
วันแรก
หลุดโป๊ะนะ
ไม่ถึงล้านครับ อย่างมากเท่าไหร่อ่ะอย่างมากก็เกือบเกือบแสนแต่ว่า
โอ้
ไม่แต่ว่าเขาก็ให้เรากลับมาเยอะเหมือนกันครับแรกๆการเขาให้เรามาเยอะเราเลยให้เขาเยอะด้วย
ก็เยอะ อ๋อเหรอเหรอเหรอ อ๋อก่อนหน้านี้คือพี่เขาให้มา
วันผมจะมีเสียแค่แบบวันแรกๆที่เราเปย์เขาที่เขาไม่ได้ยังไม่ได้มาเปย์เรากลับครับแต่หลังจากนั้นเขาก็มาเปย์เรากลับเยอะเลย
เออ เออ โอ้ยเอ็นดู แต่ว่าพอได้เจอ เคมีของเขาเราก็สบายใจใช่ไหมเวลาได้ Under the Sea มาเนี่ย
ใช่ <laughs> หลังจากนั้นก็คือติด TikTok มากเลยครับเข้าไปดูเข้าไปดูเยอะเลยเข้าไปสิงอยู่ใน
เออ
TikTok วันๆไม่ทำอะไรเลยครับวันหยุดก็คือไม่นอนกินก็เล่น TikTok
จริงๆหนูควรนอน
จะเอาจริงๆควรนอนครับแต่แบบนอนดึก
จริงๆหนูควรนอนนะคะ เออ
เพราะ TikTok มาหลายวันแล้วครับ
อ่ะ
เนี่ย
แล้วเวลาเราก็ยุ่งด้วยนะลูก
ใช่งานก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็ไม่นอน
ไหนจะถ่ายงานไหนจะถ่ายหนังถ่ายนู่นนี่นั่นอีก
แล้วเนี่ย ใช่มีเรื่อง festival จำเพลงอีก
เออ
ถ้าวันไหนเราไม่ได้ดู TikTok เราจะรู้สึกยังไง
มันเหมือนมันขาดอะไรไป
เอาแล้ว
สักอย่างหนึ่งครับอย่างแบบ คืนนึงอ่ะ คือช่องที่ดูเป็นปกติเขาไม่มาเลยสักช่องครับเข้าไปแล้ว เคว้งมากเคว้งคว้างแบบ
เขากลัวหนูหรือเปล่าลูก
เขากลัวหนูท้าทายระบบไง
กลัวหนูไหมหรือยังไง
ไม่เราเหมือนเขานัดเขาไม่ได้นัดกันหยุดแต่ว่าเขาหยุดแบบไม่ได้นัด
เออ
ยังยังไงปกติแล้วหนูดูเลยลูก
แล้วก็ เข้าปกติเข้าไปไม่ช่องพี่พิมพ์ก็จะเป็นช่องพี่ลาติเมอร์เมดที่แบบเล่นเกมอีก
เออ
อ่า
ช่องนึงครับแต่วันนั้นแบบเข้าไปแล้วไม่เจอใครเลย
ทำไมมันรู้สึกว่าเป็นเพราะเราหรือเปล่า
เพราะเราไหม ถ้าช่องพี่พิมพ์อาจจะใช่
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่หรอกครับไม่รู้นะเขาอาจจะไม่ว่างครับแต่เข้าไปแล้วแบบไม่เจอใครเลยแล้วมันเหงา
เออ
เขากลัวเราทวงการบ้านหรือเปล่า
อ่ะ เขามีการบ้านมาส่งแล้วนะครับ
อืม
ใช่แต่ว่าเขาลอกผมมาด้วย เป็นการบ้านที่เราลอกผมมา
ใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่หนูเหงาคนเดียวเนี่ยแฟนคลับหนูก็เหงาคิดถึงเนี่ย
ใช่
เมื่อวันก่อนมันมีซีนุนิวคิดถึงซีนุนิวมากผ่านเทรน เห็นหรือเปล่า
อ๋อ ก็เห็น
เออ
แวบๆอยู่ครับช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เข้า X บ่อยเพราะว่าอยู่ใน
เห็นไหมล่ะ <laughs> เพราะอยู่ใน TikTok อย่างเดียว
เพราะว่าเรา
อยู่ใน TikTok เยอะ
พอเราไปอยู่ใน TikTok ไง
เออ
ใช่ครับแต่เห็นอยู่แต่เมื่อวานก็ มีไปเข้าไปแซวๆอยู่ครับ
เออ ชาวนี้เขาคิดถึงอย่างนี้
มัน จะแปลว่าอะไรก็ได้นะครับที่ผมพิมพ์ไปเมื่อวาน
พี่ไปว่าอะไร
แปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าอะไรไม่บอกครับ
เอา
ให้เขาคิดกันเอาเอง
นี่เราต้องกระจายบ้างนะลูก TikTok
TikTok X
X อะไรอย่างเนี้ย เราต้อง
อ๋อช่วงก่อนหน้านี้อยู่
Instagram
X บ่อยแล้วครับช่วงนี้ย้ายมา
เออ
TikTok
<laughs>
วันไหนว่างก็อาจจะมาไลฟ์อีกครับ
เออเนี่ยชีวิตอย่างเงี้ยมันวุ่นวายหรือว่าแบบไม่ได้นอนมันไม่ได้พักเพราะอะไร
เล่น TikTok
เออ
แล้วก็ไม่ยอมนอนการงานไม่ทำ
อ๋อ
<laughs> ทำทำอยู่
เราแต่ TikTok
<laughs> ทำอยู่ครับทำอยู่
มีใครแอบห่วงไหมว่าเตือนว่าเอ้ยเบาๆลงหน่อยมีไหมมีไหม
อ๋อมีแต่ป๊ากับม้าครับ
อ่าเห็นไหมล่ะ
<laughs> ป๊ากับม้าบอก เนี่ยนอนบ้างนะไม่ใช่นอนตีสี่ตีห้า
โอ้
อันนี้ไม่นอนแล้วลูก
อันนี้
แล้วหนูทำงานกี่โมงตีสี่ตีห้าหนูนอนอ่ะ
<laughs> แบบ อ๋อแต่ว่าถ้านอนตี สี่ ตี ห้า จะ จะทำออกจากบ้านสาย
อ๋ออ๋อ
ๆ อ๋อ จะพอมีเวลานอนครับ ใช่ ก็เลยเลือกนอนเช้า มันดูเพลินน่ะครับ เปย์เพลินด้วย
มันมันมันซึมลึกใช่ไหมลูกพอเราดู TikTok มันซึมลึก
ใช่มันออกไม่ได้ครับ แล้วแบบดูบางทีถ้าเข้าไปไม่เจอใครก็หาช่องอื่นดู แล้วก็เข้าไป
<laughs>
หาเหยื่อรายใหม่หรือเปล่าลูก
อย่างเงี้ย เข้าไปเปย์เล่น
เอออุ้ยตาย
อะไรอ่ะ ตอนนี้ TikTok กลัวหนูแล้วนะ
<laughs> อ๋อ ใช่ครับ ผมอะมี มี acc มี acc ที่ไม่ใช่ acc หลัก แล้วแบบเติมเหรียญเยอะมากจนมันขึ้นว่า
เออ
เติมเติมไปไม่ให้เติมแล้ว
เป็น
เพราะน่าจะคิดว่าเป็น bot เพราะว่าแบบเติมถี่เกิน
หรอ แล้วหนูเติมไว้ดูไว้เปย์อย่างเดียวเลยจริงเหรอ
เติมไว้เปย์
เลิศ
ขนาดนั้นน่ะ
มันสนุกดีครับ
อ่ะเดี๋ยวฝาก account ทุกคนไว้ด้วย
ฝาก account หลักนะครับ acc หลุมไม่บอก
<laughs>
<laughs> แอ็ก
แต่ว่าเปย์เยอะแน่นอน
แอ็กเคานต์ <chuckles> ใช่ครับ เปย์ฉ่ำเลย acc หลักก็คือ แอท นุนิว
เออ
อะไรแล้วนะ แอท นุนิว มี underscore ไหมไม่แน่ใจครับ แล้วก็ ซี ดับเบิลยู อาร์ ครับ
อ่ะฝากไว้เดี๋ยวเขาไปฝากเดี๋ยวเป็นแฟนเขาไปฝาก account ให้นุนิวเปย์ด้วย
อ๋อ แล้วก็ถ้าผมมาไลฟ์ฝากมาเปย์ผมด้วยนะครับ <laughs>
<laughs> โอเคขอบคุณสายเปย์ลูก
หมดแล้วเหรอครับ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
นะ insert นะคะ
ครับ
ไปได้อะเออแต่มันซึมลึกจริงๆนะ
มันเพลินใช่ไหม
มันสนุกนะครับ
ได้ปัดหนึ่งทีเราจะไม่ได้นอน
ดูนิวภาพนิ่งกล้องนี้นะจ๊ะดูนิวจ้า
นูนิวกล้องเราด้วยจ้า อีกแป๊บนึงนะอีกรูปนึงลูกเออ
ใช่แล้วมันเหี่ยวมาก
ดูนิวกล้องพี่หน่อยค่ะ
หนูผอมลงใช่ไหม
ดูนิวกล้องนี้นะจ๊ะ
จริงเหรอ อ๋อ ก็ลดเรื่อยๆแหละครับ
เราเรากินข้าวบ้างนะลูกต้องดู TikTok
<laughs> ดู TikTok ไม่มันไม่กินข้าว
อุ้ยโดนบ่นแล้วอ่ะ
ยายคุณยายบ่นอะไรคะ
มันขับออกตลอดเลยอ่ะ
ครับ
หมดแล้วเนาะหมดแล้ว
น้องนิว
ใช่หนูไม่ได้นอน
<laughs>
<laughs> เออ
เออ ครับ
ลูกพระพี่เลี้ยงอยู่ตรงนู้น
ขออนุญาตนะ นิวลูก
อ่ากล้องนี้ลูก
ครับ
นิวกล้องนี้ลูกมาหนึ่งสองอีกทีนะ
เออ
เป็นเจ้าพ่อ TikTok ใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่ครับ ครองแอป TikTok แล้วจะยึดแอปเลย <chuckles> เปย์ฉ่ำ <chuckles>
นิวค่ะ คิดว่าจะเลิกเปย์ได้ไหมคะ
อืม น่าจะยากนะ
เออเพราะว่ามีเงินเยอะ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่
ไม่เพราะว่าเราเติมไม่เยอะ
แต่ว่า อ๋อเติมไม่เยอะเราต้องใช้ให้หมดด้วยครับ
เออ เออ
คนอื่น คนอื่นอาจจะแบบว่าไลฟ์แล้วรอคนมาเปย์แต่เราไม่เราเปย์อย่างเดียวไม่ไลฟ์ด้วย
เออ เออ เลิศเก่งมาก เป็นดู
นิวต้องนอน
นี่คือคนไม่นอนนะคะ